สวัสดีเจ้า พี่น้องเจ้านะ เพราะฉะนั้นต้นนี้เหมือนกัน เห็นไหม มันเตี้ยขนาดนี้นะ เตี้ยนี่ต้นมันนะคะ อาจารย์ป้าต้องนั่งคุกเข่านะคะ โอ้โห ดูสิ กิ่งแต่ละกิ่ง อันนี้กิ่งนะ โอ้ มันเยอะมากนะ เห็นไหม เห็นไหมคะ มันอยู่ทุกทิศทุกทาง เห็นไหม ทุกทิศทุกทาง มันจะมีแต่ลูกลำไย สวยมากๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้ มาดูสิคะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหม ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม อ้าว โห ความมหัศจรรย์ของ World Class Innovation คู่หูมหัศจรรย์ฮอร์โมนปลอดสารพิษ ดังนั้น เจ้าแรกเป็นเจ้าแรกของอำเภอเทิงที่ใช้นะ สารปลอดเคมี ไม่มีสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษ เพราะนั้นนะ เราสามารถใช้เป็นปีที่ 2 เรามั่นใจมากๆ ผู้ผลิตปลอดภัย ผู้ขายผู้ซื้อปลอดภัย โดยเฉพาะผู้บริโภค ปลอดภัยทั้งคนผลิต คนขายและคนบริโภค ทั้งพืชผักสวนครัว ทุกอย่างที่เป็นพืชที่เรากินได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถนำฮอร์โมนของบริษัท World Class Innovation สามารถใช้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ 0951418558 ต้องบอกบ่อยๆนะคะ จะได้สินค้าที่ปลอดสารพิษและมีคุณภาพ เจ้า ดู